ทุกคนจะรู้เลยว่าจริงๆแล้วการเทรดอะค่ะ มันอยู่บนแผนของเรา แปลว่าอะไร แปลว่าเราไม่ได้ตื่นมาเพื่อกดเทรดนะคะ ไม่ใช่นะคะ เราตื่นมาเพื่อวางแผนก่อน วางแผนไว้ คือกราฟอะค่ะเขาจะบอกเรา ว่าเขาจะส่งสัญญาณหรือยังว่าเขาจะขึ้น เขาบอก เขาบอกค่ะ เขาบอก แต่นะคะในการขึ้นหรือว่าในการที่เขาจะขึ้นเนี่ย มันจะต้องมีเขาเรียกว่าปัจจัยหลาย ๆ อย่างมาดัน เช่นอาจจะ volume นะคะ หรือว่าพร้อมที่จะขึ้นแล้ว หรืออาจจะยังคงเหลือว่าเฮ้ยราคาอาจจะมีการลงไปเอาของอีกนิดนึง หรือว่าบางครั้งเนี่ยในการขึ้นของเขาเนี่ยเขาอาจจะยังไม่สามารถที่จะขึ้นไปเลย เขาจะต้องฟอร์มตัวก่อนขึ้นไปแล้วเทลงมา แล้วก็ลงมาอีกจุดหนึ่งแล้วค่อยๆส่งสัญญาณในการขึ้นอีกครั้งหนึ่งแบบเนี้ย แต่ว่าทุกอย่างจะยังคงอยู่ในแผน เพราะถ้าการที่เราบอกว่าตัวเองอ่ะจะถูกหรือว่าผิดแผน นั่นแปลว่าเราจะต้องมีจุดยอม อันนี้คือการเทรด คือการเทรดมันเป็นแบบเนี้ยนะคะ ไม่ว่าเราจะเก่งแค่ไหนก็ตาม ไม่ว่าเราจะตั้งใจแค่ไหนก็ตาม สุดท้ายแล้วอะค่ะ เราจะต้องเคารพกติกาของตลาดเนี้ย จริงๆแล้วเขามีกติกาของเขา เขาเรียกว่าธรรมชาติ ธรรมชาติของเขาหรือกติกาของเขาเนาะ